สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันในยามเช้าๆกับบรรยากาศเช้าๆนะ ตอนนี้บ่าวอาทิตย์ก็ พามา หากินทางน้ำอีกแล้ว ก็คือมายามรอบดักกุ้ง นะใส่ไว้อยู่หลุม ด่างหนึ่ง อยู่ป่านี่ด่างหนึ่ง อยู่ในน้องในป่าเลยบ่เป็นใส่ในกลางป่าเลย ในน้อง อยู่ในป่าเลย หากินบ่ไกลมื้อนี้หากินแถวบ้าน มายามเบิ่ง หลังจากที่บ่าวอาทิตย์มาใส่วานนี่ แต่ก็บ่ได้ถ่ายไว้นะเพราะว่า มาตอนค่ำๆมืดๆยันบ่เห็นหุ่งคือเก่า ไปมาลุ้นนำกันว่าสิมานหรือบ่มาน มาใส่ใน สวนมันได้ มันปีนี้ก็งามเด้ ลำสุรุสักหลากอยู่ แต่ว่ามันบ่เป็นราคาปีนี้มันบ่แพง โอ้ ใส่อยู่น้องผักนี่ไป อยู่น้องบรรยากาศดีนะ ดีกันนะ มีแต่มันหมดปลูกมัน มันก็เริ่มสิได้ก้นเลยมันลงแป้งไงเด้เบิ่งส่ง เพราะว่า ใบก็เริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าราคามันยัง บ่ขึ้นเลย จัก3 บาท 5แหละ มันแห้ง3 บาท 5สิประมาณนี้แหละ เบิดเท่านั้น แต่ว่าร้านมันอยู่แถวบ้านบ่าวอาทิตย์นี้ยังบ่ทันละเปิดเลยได้ เขาเจ้ายังบ่ทันละซื้อซ้ำจักว่าเขาเจ้าบ่ซื้อเลยบ่จักหรือว่าจะได้ เขาใส่อยู่นี่แล้วดิ ในหลุมนี่ โอ้ยหนาวดิยังบ่เช้านี่ อ่ะลงไปเบิ่งก่อนหนาวก็อดเอาแล้วเว้ย หนาวหนาวหนาว ถืออยู่บ่เด้ด่างกระด้างขาดได้นี่มาใส่นี่ เอาลุ้นกันเบิ่งกัน อุ้ย โหถือไข่จบเจือเนาะ ปลาตัวนี่ นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพุ่น กระปูเพียบกุ้งก็ได้หลายเติบเนาะ โอ้ ตัวใหญ่ๆเลย ป๊าโต สมควรอยู่ส่ำนี่ กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ มันบ่แม่นกุ้งพลอยแล้วกุ้งปานนี้นะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ติพู้น มีแต่แม่กุ้ง <laughs> แต่กุ้งไม่ไข่เลย โอ้ คักอีหลีอันนี้ คักแล้ว คักแล้ว ปูนาก็ได้ แมงตับเต่าก็ได้ ด่างแรก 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 เอา ไปด่างต่อไปบัดนี้ หมาน หมาน เอา บัดนี้ก็มาหนองนี่เด้อบัดนี้ หนองกลางดง ข้างหน้า ไปจะได้มาลุ้นนำกัน พู้นเด้ ใส่อยู่ทางกลางพู้น ตัวนั้นอันดักยาวเลยตัวนั้น อันใหญ่ตัวนั้น เป็นตาอยู่บ่ มีแต่ใบไม้ ใบไม้ใบตอกเต็มเลย ฤดูใบไม้หล่นแล้วนี่ เริ่มก้าวเข้าสู่ฤดูใบไม้หล่น ใบไม้หล่นแล้ว ใช่ ถืกอยู่บ่ ทั้งสนนี่ โอ้ บ่อยากส่งปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย บ่อยากส่งปานใดเบิ่งนี่ แต่ก็ถืกอยู่นี่เด้ แต่ก็ถืกอยู่นี่เด้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว รอบนี้พ้องูอีกแล้ว ถืกงูอีกแล้ว งูป่านะ ถืกแล้วออกบ่ได้แล้วนะ ถืกแล้วคือว่าเรียบร้อยโลด สองอันเนาะ เดี๋ยวแกะก่อน จะสิให้เบิ่ง นี่ ด่างใหญ่เฮา ส่วนหนึ่ง ประมาณนี้ ได้งูพร้อมนี่ งูป่า โอ้ย แมงตึกเต่า ตึกเต่าอันนี้ นี่ เรียบร้อย อู้ย เยอะแยะเลยมื้อนี้ ส่วนนี้อีก นี่ โอ้ย งู ได้งูพร้อม <laughs> งูป่า อุ้ย ทิพ พูน ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันเลยบาดนี้ พูนนา ปาดโต เทิงกะปูเทิงหยัง ห่วย บ่แม่น 2 โลพุ้นบ่ได้หือ พู้น เฮ็ดอันลั่นอยู่ ได้สิกินเบิดบาดนี้ มันไปปล่อยอีกบ่นี่ ปาดโต เว้าแล้วงูนี่หั่น ใส่ให้เบิดก็เบิดอีหลีได้ ถืกแต่ละเทื่อนี่ โอ้ บ่แม่นได้เนาะ บ่าวอาทิตย์มาใส่นี่ก็สามเทื่อเลย โอ้ย กุ้งนี่ก็หลายสมควรได้ ใส่แต่ละเทื่อกุ้งบ่แม่นน้อยๆ นี่แหละ ซ้ำนี่โลดแหละ ถืกฮะ โอ้ ขนาดเลยหยังวะ หากมันโตบ่ใหญ่คือหนองแรกที่เฮายามมานะ หนองแรกมันตั้งใหญ่อีหลี หนองแรก หนองนี่บ่อยากใหญ่ปานใดเนาะ มันเป็นกุ้งฝอย ฝอยคักฝอยแน่อีหลี